สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้าทุกท่านนะคะเข้าสู่บูธรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจาก i-motor ค่ะ แล้ววันนี้ก็เป็นการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดนะคือรุ่น Vapor นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้พบกับแคทนะคะ Smart Girl ที่จะเป็นตัวแทนที่จะพาคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เข้าเยี่ยมชมบูธกิจกรรมวันนี้ ข้างในจะเป็นไงนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ค่ะก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของเรานั่นคือแบรนด์ Vapor จาก i-motor นั่นเองค่ะ และตัวนี้ของเรานะคะต้องบอกว่าของเราเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์แรกที่ใช้เทคโนโลยีและประสบการณ์นะคะในการผลิตค่ะ ชิ้นส่วนอุตสาหกรรมนะคะตามมาตรฐานค่ะรถมอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่นมานานกว่า หกสิบ ปีค่ะ และรถคันนี้นะคะของเราจะมีในส่วนของระบบ Smart Key ค่ะ ที่นะคะจะมีการเปิดได้แบบ สาม รูปแบบเลยค่ะ แบบแรกนะคะเราใช้ในส่วนของกุญแจเปิดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถเปิดได้เช่นเดียวกันค่ะ และแบบที่สองนะคะเราไม่ต้องใช้กุญแจเราใช้เป็นตัว keyless ค่ะ คลิกที่ตัวรถนะคะ ระยะห่าง ห้า เมตรเนี่ยสามารถตามหารถได้ค่ะ ในส่วนของตัวนี้ถ้าสมมุติว่า เจ็ด วินาทีนะคะคุณลูกค้านะไม่เปิดรถมันก็จะดับไปค่ะ แต่ถ้าเปิดรถก็จะเปิดได้ปกติเลยค่ะ และแบบที่สามนะคะ ถ้าคุณลูกค้าเอากุญแจนะคะไว้ในรัศมีของตัวรถค่ะ ตัวนี้คุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ คลิกแล้วก็กดเปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ และนอกเหนือจากตัวนี้นะคะ เรามี ห้า โหมด เจ็ด speed ค่ะ โหมดที่หนึ่งนะคะเป็นโหมด Eco สามารถวิ่งได้สูงสุดถึง หกสิบ ค่ะ Standard แปดสิบ นะคะ รวมไปถึง Power ที่วิ่งได้ถึง เก้าสิบ ค่ะ สมมุติว่าคุณลูกค้านะคะขี่ Eco อยู่ สี่สิบถึงห้าสิบ นะคะ และอยากจะวิ่งแซงรถด้านหน้านะคะ ด้วยความเร็วลูกค้ากด Boost Mode และบิดค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถนะคะเร่งความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อย ในเสี้ยววินาทีเลยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะ เรายังมีในส่วนของเกียร์ อาร์ ค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเราหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลกรัมค่ะ ตัวนี้ค่ะเราไม่จำเป็นต้องใช้แรงตัวเองนะคะในการถอยหลังเลย เรากดเกียร์ อาร์ และบิดนะคะ ตัวนี้ก็สามารถนะคะถอยหลังได้เลยทันทีค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีในส่วนของหน้าจอ แอล อี ดี นะคะขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วค่ะ ที่ตัวนี้นะคะสามารถมองนะคะตอนเที่ยงตรงก็สามารถมองเห็นได้ชัดค่ะ เรามีในส่วนของการบอกนะคะในส่วนของความร้อนของมอเตอร์ ความร้อนของ อี ซี ยู และก็ระยะทางทั้งหมด และมีในส่วนของการบอกตัวระยะทางนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรนะคะ กับแบตเตอรี่ที่เรามีตอนนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันใกล้จะหมดแล้วเขาจะแจ้งเตือนที่หน้าจอค่ะ เรายังมีในส่วนของไฟหน้า แแอล อี ดี นะคะ มีทั้งไฟสูงไฟต่ำนะคะแล้วก็ไฟหรี่ด้วยนะคะ และนอกเหนือจากไฟหน้า แอล อี ดี แล้วนะคะ ไฟท้ายของเราก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ ด้วยเทคโนโลยีนะคะ Full Function Signal นะคะที่จะมีในส่วนของไฟท้ายนะคะ ไฟฉุกเฉินนะคะ แล้วก็ไฟเบรกนะคะอยู่ในโคมเดียวกันเลย แล้วก็ออกแบบนะคะให้โค้งมนตามรูปแบบของรถนั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากไฟแล้วนะคะ เรายังมีในส่วนของตัว เอ บี เอส ค่ะ เป็นเกรดเดียวนะคะกับแคสซีรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปเลยนะคะในปัจจุบัน นอกจากนี้นะคะตัวโครงสร้างของตัวรถค่ะเป็น World Class EMB นะคะที่ตัวนี้เป็นเทคโนโลยีโครงสร้างตัวรถเดียวกับยานยนต์ชั้นนำระดับโลกค่ะ ตัวเบาะของเราค่ะ ตัวนี้เป็น Sport Touring Seat ค่ะ ที่กระชับนั่งสบายนะคะคุณผู้หญิงตัวเล็กๆนะคะหญิงไทยสามารถขึ้นง่ายลงง่ายและนั่งสบายแน่นอนค่ะ และในการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะสามารถวิ่งได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรเลยนะคะ สามารถรับน้ำหนัก หนึ่งร้อย นะคะ และความเร็ว หนึ่งร้อย เราจะสามารถวิ่งได้เท่านี้เลยบน Dyno Test ค่ะ แต่ถ้าหากว่าคุณลูกค้านะคะนำไปวิ่งบนถนนจริง ๆ ที่มีความขรุขระอุปสรรคเยอะนะคะ มีทั้งทางลาดชันและแรงต้านลมนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็จะลดระดับความเร็วลงมาแล้วก็ลดระยะทางลงมาเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเรามีในส่วนของ hub motor นะคะถึง สามพัน วัตต์เลยที่มั่นใจว่าคันนี้นะคะ เร็วแรงแล้วก็ทะลุใจลูกค้าแน่นอนค่ะ และนี่ค่ะคือ Vapor S นะคะ เป็นรุ่น Limited Edition ของเราค่ะ มีแค่ เก้าสิบเก้า คันเท่านั้นนะคะ และความพิเศษของเราค่ะ จะเป็นตัว Metallic นะคะ Storm Grey เป็นสี Limited Edition เนี่ยแค่ เก้าสิบเก้า คันค่ะ และตัวนี้เรามีในส่วนของ Combine Brake ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะคุณลูกค้าจะเบรกที่ข้างซ้ายหรือข้างขวานะคะ มันก็เฉลี่ยไปที่ล้อทั้งสองข้างเลย ระบบ fast charge ค่ะ สิบห้า แอมป์นะคะ ตัวนี้นะจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะคะ ชาร์จแค่ สาม ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะเรายังมีในส่วนของกล่องเก็บสัมภาระด้านหลังค่ะ ที่ลูกคุณลูกค้านะคะจะสามารถเก็บของเล็กน้อยๆก็ได้หรือใส่หมวกกันน็อกก็ได้ค่ะ และนี่คือความแตกต่างนะคะระหว่าง Vapor และ Vapor S นั่นเองค่ะ และนอกเหนือจากที่วันนี้คุณลูกค้าจะได้มาเยี่ยมชมรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในบูธของเราแล้ว และพิเศษสุดๆค่ะ ในงานมอเตอร์โชว์เรามีให้คุณลูกค้าทดลองขับด้วยตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง เมษายนเลย มาทดลองขับกันเยอะๆนะคะ และพิเศษสุดๆ ค่ะกับโปรโมชั่นภายในงานมอเตอร์โชว์ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง เมษายนนี้นะคะกับแบรนด์ Vapor และรุ่นแรกนะคะ Vapor ค่ะจะปกติราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เราลดเหลือเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบ บาท แค่ สองร้อย คันแรกเท่านั้นนะคะ แล้วยังมีในส่วนของ Vapor S ค่ะ จากปกติ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท วันนี้เราลดเหลือเพียงแค่ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ บาท เป็นรุ่น Limited Edition มีแค่ เก้าสิบเก้า คันเท่านั้นนะคะ แล้วตัวนี้เราต้องบอกเลยว่าจองเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ เราฟรีในส่วนของพรบแล้วก็จดทะเบียนให้ฟรีด้วย แต่ถ้าหากวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าชำระเป็นเงินสดนะคะ จะได้ในส่วนของหมวกกันน็อกน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ในมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ฟรีไปเลยค่ะ แต่ต้องบอกว่าตัวนี้เรามีจำนวนจำกัดนะคะ และพิเศษอีกหนึ่งอย่างค่ะ วันนี้ค่ะ เราจะส่งทั่วประเทศเพียงแค่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ หากคุณลูกค้าสนใจนะคะ สั่งจองรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่น Vapor และ Vapor S สามารถเข้ามาสั่งจองได้ที่บูธกิจกรรม และสามารถสั่งจองผ่านทาง ไลน์ แอท i-motor ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถเข้ามาเยี่ยมชมรถและทดลองขับได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สอง เมษายน มากันเยอะๆนะคะ